สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วกับ Nana in Sweden <laughs> สวัสดีทุกคน ตอนนี้กลับมาอีกรอบนึงแล้วนะคะ คราวนี้จะ active ให้มากกว่าเดิมทุกคน ก็คือว่าเราจะทำคลิปให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยอดชั่วโมงเราตกนะคะ เรายังไม่สามารถ clarify ได้ <laughs> ฉะนั้น ยังขาดผู้ติดตามอีกจำนวนร้อยกว่าท่านนะคะ ก็ขออนุญาตรับสมัครผู้ติดตามเลยแล้วกันนะคะณตรงนี้มาใครอยากติดตามตามมาเลย <laughs> ขอบคุณมากๆด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะได้มีโอกาสมาส่งลูกแล้วก็ส่งเพื่อนของลูกสาวนะคะ เล่นมาซ้อมกีฬานะคะ เพื่อจะไปแข่งขันระหว่างเขตกีฬาที่เขาเล่นเนี่ยเขาชื่อว่า Innebandy นะคะ อยู่ที่สวีเดน อันนี้สำหรับเด็กอายุ สิบสาม ปี ใช่ถูกต้อง รุ่น สิบสาม ปีนะคะ หรือว่ารุ่นพคศสองพันสิบเอ็ด อะไรโดยประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้ก็มาส่งเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เราจะไม่พาเข้าไปดูเด็กๆนะคะ เพราะว่าบางทีมันก็ privacy นะคะ private มากนะคะ จะไปถ่ายลูกชาวบ้านก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าที่สวีเดนนี้มีกฎหมายข้อบังคับนะคะ อย่างเคร่งครัด ฉะนั้นเราต้องอย่าทำผิดกฎแค่นั้นเองจ้ะทุกคนเอาละตอนนี้นะคะ ส่งเด็กเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงจ้า เดี๋ยวจะพาไปอ๋อนั่นมีเด็กมาอีกหนึ่งเอ่อเดี๋ยวจะพาไปดูเอ่อแหล่งธรรมชาติใกล้ๆแถวนี้นะคะ สวยมากนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อเป็นโบสถ์นะคะ เราจะขับรถผ่านโบสถ์ไปนะคะ แล้วก็จะมีที่นี่เขาที่เมืองไทยอาจจะเรียกป่าช้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ แต่ที่เราเราเรียกเอ่อหลุมฝังศพนะคะ แต่ก็ไม่ถึงว่าฝังศพหรอกเดี๋ยวนี้ก็มีการเผาร่างกายนะคะ ก็เหลือแต่อัฐินะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหลุมนะคะ ก็นั่นแหละ เดี๋ยวเราจะขับผ่านตรงนั้นไปนะคะ หลุมฝังศพไปแล้วก็ไปตรงที่เวิ้งน้ำขอบอกว่าทุกๆหน้าร้อนนะคะ เขาคนที่ที่นี่นะคะ คนที่เป็นพื้นที่นะคะ คน local นะคะลูกคอลูกคอ คนที่อยู่ที่พื้นที่นี้นะคะ เขาจะเอ่อไปปิกนิก ไปเล่นน้ำกันที่ตรงนั้นนะคะ ก็จะมีสนามวอลเลย์บอลด้วย แล้วก็ที่สำคัญทุกคนตอนช่วงหน้าหิมะนะคะ หรือว่าหน้าหนาวเนี่ย มันก็จะมีเอ่อลานเป็นฮอลด้วยไอซ์ฮอกกี้นะคะไอซ์ฮอกกี้ต้องเป็นฮอลสิ เออ อยู่ข้างในนะคะ แล้วก็ utebandy นี่ก็คือว่าเล่นเหมือนไอซ์ฮอกกี้นะคะ แต่เล่นข้างนอกฮอนะคะ แล้วก็ไอ้ลูกที่ตีอ่ะมันจะต่างกันก็เป็นลูกเหมือนลูกข้างใน innebandy แต่เนี้ยมาเล่นข้างนอก สนุกสนุกแต่ตอนนี้หน้าร้อนนะคะ ไปดูแค่สถานที่แค่นั้น <laughs> ยังไม่มีกีฬาอะไรให้ดูตอนนี้นะจ๊ะ โอเคว่าแล้วไปกันเลยจ้า เอาละทุกคนตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ ที่นี่เขาก็จะมี arena เป็นของเขาเอง นี่ชื่อ Berget Arena ใหญ่มากนะคะข้างในนี้ก็จะมีจัดพวกนิทรรศการต่างๆนะคะ สามารถมายืมสถานที่ตรงนี้เพื่อจัดได้ และนี่เขาก็จะมีพวกสนามสเก็ตบอร์ดนะคะ เห็นไหมสวยไหมแล้วก็นี่ที่บอกเลยทุกคน และตรงนี้ ตรงนี้นะคะเห็นไหมในเจ้าลานนี้เลยนะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก utebandy หน้าถ้าอากาศมันจะเย็นๆหน่อยใช่ไหมคะ ถึงขั้นศูนย์องศาอะไรประมาณนี้หรือลบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมาฉีดน้ำนะคะ เพื่อสร้างน้ำแข็ง มาตรงนี้เห็นนะ มาฉีดน้ำเพื่อสร้างน้ำแข็งนะคะ แล้วก็ทำให้แบบว่าเป็นลานสเก็ตนะคะ แล้วก็ให้คนเนี่ยมาซ้อมมาเล่น เขาก็จะมีวันเล่นก็จะมีวันซ้อมนะคะ เขาก็จะมีตารางให้ทุกคนได้เข้ามาทั่วถึง ให้ได้เข้ามาใช้บริการที่นี่นะคะ และนี่ก็คือชายหาดน้ำจืด <laughs> ที่เขามาเล่นน้ำแล้วก็มาปิกนิก อาจจะปูเสื่อนะคะ นี่สวยงามมากๆเลยทุกคน แล้วก็สามารถล่องเรือออกไปได้นะจ๊ะ นู่นเห็นไหม ออกไปได้อย่างไกลเลยทุกคน นี่บรรยากาศรอบๆ นี่ก็จะมีวอลเลย์บอลเห็นไหม มีเน็ตให้ เน็ต นี่ ตรงที่เขากั้นไว้ก็จะเป็นน้ำที่แบบว่าไม่ลึกนะคะ นี่ สวยงามมากๆทุกคน ที่สวีเดนที่สวีเดนนะคะจะดีมากๆดีอย่างหนึ่งก็คืออ่ามีน้ำมีป่ามีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เป็นช่วงเย็นนะคะทุกคน พระอาทิตย์สวยมาก นี่เลย อารีนา บาร์เกนนะคะก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับ น้ำ และนี่ก็จะเป็นอ่า ถนนนะคะ สำหรับให้คนมาเดินออกกำลังกาย พาหมามาเดินไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะทุกคนมีสิทธิ์สามารถใช้ถนนนะคะ ดีมากๆเลยทุกคน สวยไหม วิวสวยเนาะ และนี่ก็จะมีห้องน้ำนะคะเห็นไหม ทั่วถึง มีคนทำความสะอาดดีอยู่และที่สวีเดนนะคะจะอนุรักษ์ ดอกไม้ดอกหญ้าพวกนี้นะคะที่ขึ้นแบบตามธรรมชาติ เขาบอกว่าระบบนิเวศดีนะคะเขาเลยต้องอ่า อนุรักษ์ไว้ มันเป็นอะไรที่บอกเป็นธรรมชาติมากเขาบอกอย่างนั้นนะคะ สวยมากๆทุกคน แดดอ่อนๆนะคะตอนนี้ยี่สิบเอ็ดองศาค่ะ ช่วงเย็น นี่ ริมน้ำ ยังไม่ถึงขั้นหนาวเกินนะคะ ธรรมชาติมากทุกคน หนอนกำลังจะลงน้ำนะคะ ร้อนครับร้อนจริงๆไม่ได้ร้อนนะคะมั่วไปงั้นแหละ <laughs> เห็นโบสถ์ไหม นี่ เอาละทุกคนเพลิดเพลินแบบพอหอมปากหอมคอนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็เดินทางกลับกันจ้ะ นี่ เราจอดรถไว้ตรงนั้นเห็นไหมคันสีขาวๆนั่นแหละ จ๊ะเอ๋ นี่จ้ะ แต่ก่อนกลับนะคะเราจะไป ดูหลุมฝังศพ หลุมฝังศพ หลุมฝังกระดูกเถ้ากระดูกนะคะของ คุณพ่อคุณแม่สามีก่อนนะคะ ว่าเราต้องเตรียมดอกไม้มา มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าใกล้ถึงเทศกาลแล้วที่เราจะต้องเอา ดอกไม้นะคะมา วางไว้ตรงข้างหน้าหลุมฝังศพเอ้ย นั่นแหละ หลุมศพอ่ะว่างั้นเถอะ นะคะ แล้วก็ มาดูแลทำความสะอาดไม่ให้หญ้าขึ้นรกอะไรประมาณนี้นะคะ
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมุ่งหน้าไปยังป่าช้ากันเลยจ้า เดินทางไม่ไกลนะคะ อยู่ใกล้ๆนี่เอง ใช้เวลาแค่ครึ่งนาทีนะแค่นั้นนะคะ
เอาละจ้ะถึงแล้วทุกคน นี่ก็จะเป็นสุสาน หรือหลุมฝังศพนะคะที่เราว่านะคะเราก็จะมา มาดู มาดูแลทำความสะอาดว่างั้นเถอะเฉพาะหลุมของเรานะคะ อ่าค่ะทุกคนคราวนี้ เยี่ยมคุณพ่อคุณแม่สามีเสร็จแล้วนะคะแล้วคราวนี้ก็จะไปหาเพื่อน เพื่อนก็จะอยู่หลุมแถวๆนี้นะคะ มีอยู่หนึ่ง เอาละทุกคนตอนนี้ก็ ไปทำความเคารพแล้วก็ระลึกถึงนะคะสอง ถึงสองท่านนะคะต้องสามท่านสิ อีกท่านหนึ่งอยู่คู่กันนะคะอีกกลุ่มหนึ่งอยู่คู่กันอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ โดดเดี่ยวคนเดียว ฮ่า รู้สึกว่า เงียบสงบ ว่างเปล่า มีความรู้สึกว่าชีวิตก็ ไม่มีอะไรแน่นอนนะคะ รู้สึกตั้งแต่อายุสี่สิบเอ็ดปีขึ้นมานะคะตั้งแต่หลังสี่สิบอ่ะเนี่ย รู้สึกแบบ อยากหา วิถีชีวิตที่แบบว่าเรียบง่าย ไม่หวือหวา ไม่ต้องมีปัญหากับใคร อยู่นิ่งๆเดียวดาย แล้วก็นั่งมอง ภาพที่เหลืออยู่ ของชีวิตนะคะที่เราสามารถมองเห็นได้นะคะ ภาพที่สามารถมองเห็นก็คือภาพที่เราสามารถลืมตาขึ้นมาแล้วเราก็สามารถมองเห็นได้เลย อาจจะเป็นเพดาน แมลง ต้นไม้ ลมพัดใบไม้ ตอนนี้ชีวิตมองอยู่แค่นี้จริงๆค่ะ เมื่อก่อนนี้อาจจะมี แฟนตาซีเนาะ มีความรัก โลภโกรธหลง มายาทั้งหลายความอยากได้อยากมี ความมั่งคั่ง ความรวย แล้วก็ความโหยหาในสิ่งที่มีอยู่แล้วจะอยากมีมากขึ้น แต่ตอนนี้รู้สึกว่าชีวิตแบบ อะไรก็ได้ง่ายๆ เรียบๆ ตอนนี้เข้าใจคนที่แบบว่าเขาอายุมากนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเรามองเป็นเด็กเนี้ยเราก็ไม่เข้าใจเนอะทำไม ทำไมเขาปลงกับชีวิตเร็วจัง ตั้งแต่เราสี่สิบมาเหยียบอายุเท่านี้เองนะคะ เราก็เลย <laughs> ได้เรียนรู้นะคะ มัน มันบอกไม่ได้จริงๆนะทุกคน มันเป็นประสบการณ์ที่ทุกคนต้องเรียนรู้แล้วก็ต้องซึมซับจริงๆ เขาเรียกประสบการณ์ชีวิตอะ แล้วก็ความรู้สึกนะคะ ที่แบบ บางทีไม่อยากดิ้นรนอะไรมากมายแล้วแนวนั้นนะคะ ก็มีความสุขกับสิ่งที่เป็น แล้วก็ทำให้มันดีมากยิ่งขึ้น ก็คือว่าทำให้มันมีความสุขมากยิ่งขึ้น โดยที่แบบว่าไม่หาเหาใส่หัว ไม่หาเรื่องใส่ตัวเอง พยายามพูดกับคนอื่นให้ดีมากยิ่งขึ้น เพื่อ healing จิตใจตัวเองด้วย ถ้าพูดถึงนะคะ ไม่ได้แบบว่าทำเพื่อให้เขาแบบว่ามารักเราอะไรเงี้ย ทำเพื่อ heal ใจตัวเองก็คือว่าเราอยากได้ยินคำใดจากคนอื่น เราก็ใส่คำนั้นออกไปนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่บางทีเราใส่คำดีๆออกไป แต่เราไม่ได้รับคำที่ดีกลับคืนมา ก็แสดงว่าสงสัยเป็นเพราะกรรมเก่า บางทีเราก็ต้องยอมรับหนทางบ้าง <laughs> โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลากลับไปรับลูกก็หมดเวลาสนุกของพวกเราแล้วนะคะ ก็จะพยายามเก็บภาพสวยๆ ที่สวีเดน แล้วก็ที่สมีเดบักเกนนะคะ ที่เราอยู่นะคะ มาฝากให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ ก็จะขอแชร์เรื่องราว ประสบการณ์ ความรู้สึกผ่านลง YouTube แล้วก็ผ่านลง Channel ในช่องของเราค่ะ Nana in Sweden ขอบคุณที่ทุกท่านนะคะ ติดตามแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนกดคอมเมนต์เข้ามาคุยเข้ามาสอบถาม แล้วก็เข้ามาพูดคุยค่ะ สนทนา ยังไงก็ขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า